ผู้สื่อข่าวของเราคุณอุไรวันอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะอยู่ในสายไหมคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อคุณอุไรวันเพื่อจะรายงานให้ทราบคุณอุไรรัตน์นะคะขออภัยบอกว่าตอนนี้เนี่ยดูความเคลื่อนไหวว่าตกลงท่านนายกท้ายที่สุดแล้วจะมีโอกาสพบกับคุณสุเทพไหมแล้วทางด้านของพลตำรวจเอกธานีออกมาแล้วให้สัมภาษณ์อะไรบ้างคุณอุไรรัตน์อยู่ในสายแล้วนะคะคุณอุไรรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นไงบ้างคะ
หลังจากที่พลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ได้นำรายงานมาเสนอต่อ รองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณนะคะ ก็ ประมาณ 5 นาทีก็เดินออกจากตึกบัญชาการนะคะ โดยมีสีหน้าเคร่งเครียด <coughs> ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆ ส่วนนายกเองเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้พบกับท่านรองสุเทพ แล้วก็ไม่ตอบคำถามว่าจะมีการปลดหรือไม่อะค่ะ แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา <coughs> นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้รับรายงานจาก 4 ท่านด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับคดีลอบยิงคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ประกอบด้วย พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะ
ค่ะ
พลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ซึ่งมายื่นรายงานด้วยตัวเอง แล้วก็ <coughs> พลตำรวจโทอัศวินขวัญเมือง รวมถึงพลตำรวจตรีวรพงษ์ชิวปรีชาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตนเองนั้นได้มอบหมายให้ทำรายงานเกี่ยวกับคดีว่ามีอุปสรรคปัญหาในการทำคดีอย่างไรบ้าง โดยให้ทุกคนทำเป็นรายงานรับเสนอมาที่ตน และก็ขณะนี้
นี่มันเกินแล้วเนี่ยนาที
ส่วนตัวได้
เกินแล้วพอแล้ว
ครึ่งแล้ว
รับ
ก็